พลุใน Minecraft หรือดอกไม้ไฟ ส่วนใหญ่ทุกคนจะเอาไว้ใช้ในการบินกับปีก วิธีการ craft จะมี ดินปืนและกระดาษนำดินปืนและกระดาษใส่รวมกันพลุขั้นหนึ่ง ดินปืนหนึ่งอัน บินได้ระยะสั้น ดินปืนสองอัน บินได้ระยะกลาง ดินปืนสามอัน บินได้ระยะไกล ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆ ต่อมาแบบที่สองพลุสี Firework Star หรือดาวดอกไม้ไฟ พี่เรียกแบบนี้ละกัน จะมีทั้งหมด แปด แบบ คือ หนึ่ง แบบปกติ สอง รูปไฟ สาม gold nugget สี่ หัวม็อบทุกชนิด ห้า ขนไก่ หก glowstone เจ็ด เพชร แปด แบบรวม คือ glowstone กับเพชร และอื่นๆ วิธีการ craft คือเลือกรูปแบบที่ต้องการ บวก สีอะไรก็ได้ บวก ดินปืน ตามนี้ พอทุกคนได้ดาวดอกไม้ไฟแล้ว เราก็จะนำมา craft ให้เป็นพลุโดยการทำวิธี craft พลุเลย คือดินปืนกับกระดาษ ตามด้วยดาวดอกไม้ไฟ จะได้พลุสีสีมาแล้ว แต่ถ้าทุกคนอยากได้หลายสี สามารถนำหลายสีมารวมในขั้นตอนนี้ได้เลย ส่วนถ้าเราใส่ดินปืนไปหนึ่งอัน จะจุดได้ระยะใกล้ ดินปืนสองอัน ได้ระยะกลาง ดินปืนสามอัน ได้ระยะไกล มีเอฟเฟกต์ต่อเราและม็อบ และอย่าเอาไปใช้บินเชียว สุดท้ายมาดูเอฟเฟกต์ทั้งแปดแบบดีกว่า ถ้าใครสนใจอันไหนก็อย่าลืมไปลองค่ะ อีอี